เฮ้ยหวัดดีหนุ่มน้อย มาตาหล่อเหลาเกลี้ยงเกลานะเราเนี่ยมี Facebook หรือเปล่าเราอยากจะขอเฟซเอ้า นี่กูเฉยเฮ้ยนี่ฉันเรียกนายอยู่นะเนี่ยเอ้ยนี่มีสาวด้วยเฮ้ยหวัดดีสาวน้อย อะไรเนี่ยทำไมไม่สนใจเราเลยมีไลน์มีเบอร์มีอินสตาแกรมมี TikTok อะไรให้เราติดตามเธอไหมโอ้โหหน้าตาเธอจิ้มลิ้มสวยมากเลยอะ อะไรวะ แล้วคือเธอเดินกลับไปที่เดิมปะเนี่ยไอ้นี่ดูเนี่ยเอ้ยมึงอะไรกันเนี่ยแม่เรียกว่าปัญญาอ่อนเปิดคลิปกันเลยทีเดียว
RIK Time.
คือเขาก็น่าจะเดินเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> เขาเดินวนมารอบนึงแล้วอ๋อนี่เขาเดินมาเป็นคู่ก็มีว่ะแหมก็เพราะว่าเธอหยิ่งไงเธอเลยไม่มีคู่ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนี่ครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม NewSwordsman นะครับหรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มาต่อกันเลยเนี่ยผมหลังจาก EP ที่แล้วนะครับเราได้เล่นกิจกรรมไปนะครับเรียกได้ว่ามันมีให้เราทำเยอะมากเลยนะครับผมคือเนี่ยดูสิฮะคือบอกได้เลยว่าทำเป็น10 EP ก็ไม่หมดนะครับผมดูเดี๋ยวโอ้โหมันเยอะมากแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาเล่นกันต่อ นี่ดูน้องแมวผมซะก่อนนี่อ้าวนึกว่าจะกินปลาเขาชื่อว่า เจ้าหวี เซียวเยหวีนะครับโอ้โหพระเจ้าผมชอบมากเลยนะครับการอ่านภาษาจีนที่ทับศัพท์มาเลยนะฮะเรียกได้ว่ามันเป็นการฝึก skill การอ่านของเราได้พอสมควรซึ่งวันนี้เนี่ยกิจกรรมเรามีอะไรน่าสนใจบ้างครับเนี่ย เฮ้ยนี่มีอะไรอ่ะอูป้ากังกำจัดมารนะครับอ้าวไปดิซึ่งนี่เหมือนจะต้องตั้งตี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราตั้งทีมด่วนได้ไหมมีคนตั้งตี้เต็มเลยงั้นเราเอาตี้นี้เลยครับเกือบเต็มละเนี่ยตี้สี่อ่ะผมอยากเล่นกับตี้สี่ครับมันจะได้ไปเร็วๆว่ะเนี่ยเราขอ2ตี้นี้แหละ3คนกับ4คนนี่แหละนะ เขาจะรับกูไหมเนี่ยกูลงคนเดียวแม่งเลยไหม
A few moments later.
อ้าวเมื่อกี้เล่นมาตั้งนานลืมเปิดเสียงเกม แล้วก็กลับมาแล้วนะครับกับเสียง ทำให้ผมได้รู้สึกถึงว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่ท่ามกลางป่านะครับที่ห้อมล้อมมาด้วยแม่น้ำลำธารอยากเล่นอะไรที่มันเล่นได้คนเดียวไม่ต้องมานั่งรอตี้เข้าใจปะเดี๋ยวเราลองดูซิอันนี้มีลานฝึกยุทธนะครับเราเล่นไปแล้วอันนี้มีท่องหันษานะครับซึ่ง EP แล้วเราก็พยายามจะทำแล้วแต่มันต้องใช้ตี้อะดิเฮ้ยเรื่องนี้ดีฮะประลองกระบี่หัวซานครับผมลองดูเราต้องสมัครคนเดียวเหรอฮะลงสมัครแล้วนะครับผมแล้วเราจะได้เล่นเลยปะโอ้ยว้าไปเลยว่ะเย็ดแค่ซึ่งมันจะต่างกับการประลองโอ้โหมันเหมือนกันเป๊ะเลยครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงมาดิครับพี่ต้องมาแล้วล่ะผมมายืนบวกผมไม่กลัวพี่หรอกผมไม่กลัวพี่อยู่แล้วผมไม่กลัวพี่เพราะฉะนั้นนะพี่ก็ไม่ต้องกลัวผมพี่ใส่มาได้เลยเดี๋ยวเราบัฟก่อนเจ้าหมอนี่เนี่ยมันจริงจังมันขึงขังมันขึงขังคนละครังข้างฝาเดี๋ยวอุ้ยโอ้ยหลบ skill ไม่ทันว่ะเออผมว่าบวกดุมๆอย่างนี้นี่เราไม่ดีแน่ๆนะฮะเรา skill ใส่ไปก่อนมาเดี๋ยวเรารอ ulti เรานะ ulti มาเจอ ulti กูหน่อยดิครับพี่เอาพี่หายไปไหนอะพี่หายไปไหนเอาโดนเต็มๆนี่พี่โดนเต็มข้อพี่โดนเต็มข้อเดี๋ยวผม skill เฮ้ยเขาจะตายแล้วกูก็จะตายเหมือนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ดูเดือดนะอันนี้ดูเดือดจริงเฮ้ยเดี๋ยวกูรอ skill ก่อนเดี๋ยวเรา buff มาเฮ้ยพุ่งใส่ผมเหรอเฮ้ยเขา skill โอ้โหหลบไม่ทันไม่พี่ไม่ เจอของจริงเขาแล้วไงมึงผมโดนรังแกครับอุ้ยแต่คือตัวคะแนนตรงนี้นี่ต่อให้เราแพ้เราก็ได้คะแนนนะเขาทำ damage ไปตั้ง7ล้านนะครับผมทำไปแค่4ล้านเอง <laughs> อายว่ะ ผมขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งได้ปะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่แล้วไงโอ้โหพี่ก็จะ warp เร็วไปเปล่าพี่ไม่ให้ผมเตรียมใจเลยฮะกูไม่เอาคนเดิมแล้วได้ไหมอะน้องยางดองว่ะยางดองอย่างนั้นเหรอแกต้องเจอฉันซะหน่อยแล้วมาดิมาดิแดดเข้าไปฮุกเข้าไปก่อนสัตว์เข้าไปรอบนี้ผมเอาจริงแล้วบอกเลยมาดิครับโอ้ยสัตว์เลี้ยงเขาตีได้ด้วยอ่ะเฮ้ยเขาอยากจะลองกับผมว่าเขาอยากจะลองกับผมว่าเธอผู้นี้เนี่ยเธอผู้นี้เขาอยากจะลองกับผมเขางัดเดี๋ยว skill ไม่มีเดี๋ยวหนีก่อนเราต้อง เขาทำอะไรพี่ทำอะไรของพี่อะครับพี่ทำอะไรของพี่พี่มาผม buff รัวๆมาดิรอบนี้ผมบอกเลยผมมาเครียดแค้นจากรอบที่แล้วผมมางัดผมมาตึงเอาพี่ไม่หนีพี่แตกนะเอายังเฮ้ย ulti เราจะได้แล้วนะไม่ใช่ได้แล้วเราได้แล้ว ulti ไปเด้นี่เย็ดเคเอาดิครับเอาไม่ตายด้วยโอ้เขาถึกว่ะคนนี้เขาถึกว่ะแต่ว่าผมมันไม่ยอมแพ้อยู่แล้วอุ้ยผมบอกเลยว่ารอบนี้แม่งมันจริงเฮ้ยแดนหลบก่อนอะไรพี่ skill อะไรของพี่เอาแล้วก็ skill อะไรของเราวะเนี่ยอะเรา skill อะไรของเราเฮ้ยเขาจะตายแล้วกูก็จะตายเหมือนกัน ไม่ ธรรมดาที่ไหนล่ะครับเกือบแพ้เหมือนกันนะฮะนี่กูไม่ได้เกิดมาเพื่อประลองยุทธเหรอวะเนี่ย คือเขา damage เยอะกว่าเรานะ แต่เราชนะนะอ๋อน่าจะเพราะว่าเลือดเราเยอะกว่าหรือเปล่าคือเราเป็นสายเบญจพิษไงนะครับผมคือเรา up เลือดมามากกว่าเขานะครับคือเราก็ถึกกว่าเขานั่นเองอ๋อเยี่ยมเลยนะฮะโอเคผมชนะนี่ผมพอใจแล้วรอบแรกมันแพ้ไงผมเลยต้องขอแก้ตัว มีอะไรอีกเฮ้ยมี free running ว่ะไม่เอาดีกว่าไม่เอาผมอยากไปท่องหรรษาครับมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เนี่ยรอบแล้วเราไปไม่ได้เราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะเข้าร่วมเฮ้ยเราเข้าร่วมแบบเดี่ยวได้เหรอโอ้ ไอคลิปที่แล้วนี่กูก็จัดตี้ไปดิแต่ว่ามันอาจจะเพราะว่าบางอันมันไม่เหมือนกันเปล่าบางอันอาจจะไปเดี่ยวได้นะฮะเอานี่มาแล้วอันนี้สอนเล่นก่อนนะฮะใช้ skill ทำให้แกะเข้าหาคุณและต้อนไปยังที่ของมัน แล้วต่อมาคือแค่เวลาสั้นๆอาจจะทำให้ลูกแกะโมโหได้เล่นกับการ control พอสมควรนะฮะนี่เลย ปาดแม่ง <laughs> อย่าใจเย็นใจเย็นเฮ้ยแกะเราต้องเอาแกะมาไว้ตรงต้นไม้ดิ ลบไปแกะโอ้ยไม่ได้ว่ะนี่เราใช้สีแดงอะมันอาจจะยากเกินไปนะผมเดี๋ยวเราค่อยๆมาต้อนตัวนี้มันมีเวลาจับอยู่นะฮะ4 นาทีเราต้องทำให้ได้เฮ้ยว่าไงแกะน้อยนี่โอเควิ่งไปช้าๆลูก วิ่งไปช้าๆเอ้ยไม่ใช่ทางนั้น เอ้ยอย่ากดอย่ากดอย่ากดพี่โอ้ยพี่ผมใจเย็นผมใจเย็นเลยแล้วกันเอาเป็นสีส้มนี่เรามันเป็นสีแดงแล้วว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเตลิดแบบนี้ไม่ได้เฮ้ยเข้าไปแล้วสวย สวยครับผมได้ตัวหนึ่งละเมื่อกี้นี่ฟาดซ้ำซะด้วยนะฮะน้องแกะน้อยเจ้าเนี่ยมันช่างน่ารักขนปุยสวยงามแกต้องเข้าไปดีมากน้องลูกกูสีแดงเลย ฟาดแม่ง วิ่งไปเร็วๆวิ่งไปเร็วๆโหดแล้วนะโหดแล้วนะเข้าไปยังโอเคเข้าไปเข้าไปยังอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งมันวิ่งเลยเอ้าชิบหายแล้วมันวิ่งเลยได้ เดี๋ยวอย่าแม่งเอ้ยงั้นผมว่าเราสีเขียวตลอดน่าจะโอเคกว่าป่ะโอ้ยมันเริ่มแดงแล้วเอาไงอะแล้วเราสีส้มแล้วกันนะ เขาเอ้ยมันมีวิ่งเปลี่ยนทิศด้วยพี่อย่าเปลี่ยนทิศพี่อย่าเปลี่ยนทิศเออโอ้ยมันโกรธเราอะโอ้เราให้มันโกรธไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆจริงๆนะซึ่งตอนนี้เราเสียเวลาไปค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะผมว่าผมไม่ผ่านแน่เลยนายเล่นครั้งแรกเนี่ยนายจะได้แกะตัวเดียวไม่ได้อย่างน้อยขอสองเฮ้ยมันเริ่มโกรธแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเรารอก่อนเรารอก่อนนี่ skill มันมี cooldown ด้วยนะฮะเราต้องรอนิดนึงคือถ้าเรารออย่างเงี้ยไอตัวโกรธเนี่ยมันจะหายปะ คือมันไม่หายนะอ่ะเรากูต้อนมันมันแดงโอเคเข้าแล้วโอเคเยี่ยมครับแหมนะฮะอย่างน้อยกูได้2ตัวแล้วนะฮะไม่น่าเกลียดเราขอแบบแดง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 ไปทีนึงโอเคอุ้ยอ๋อคือถ้าเราสีแดงเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลนะฮะนะครับผมแล้วอุ้ยจริงๆกดทีเดียวได้เลยนะเฮ้ยได้แล้ว คือพี่วิ่งไกลไปไงพี่วิ่งเลยพี่คือ ผมนี่หงุดหงิดผมเนี่ยหงุดหงิดมากเอายังอีกยังไม่เข้าอีกยังไม่เข้าอีกจะยังไม่เข้าอีก เฮ้ยแดงอ่ะโอเคเข้าแล้วนะฮะผมว่าถ้าเราต้อนจากระยะไกลๆเนี่ยเราใช้สีแดงเนี่ยผมว่าโอเคนะครับผมพอมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเรากดแค่สีเขียวพอนะฟาดไปดิโอเคเนี่ยโอ้จริงๆเนี่ยเราฟาดจากระยะนี้เผื่อมันเข้าให้เราเลยนะเว้ย นะครับเราไม่ต้องไปเคี่ยนให้มันโกรธเลยนะฮะคือการทำร้ายสัตว์มันไม่ดีนะฮะแต่ว่าคืออันนี้เราต้องต้อนสัตว์ให้มันเข้านะครับผมเฮ้ยเข้าแล้วนี่ไงโอ้ยพอดีเลยเฮ้ยเอาละฮะผมว่าแบบนี้นี่เราเริ่มเล่นง่ายขึ้นแล้วฮะ ผมชอบลีลาการหวดแทรกพี่แกเหลือเกินถ้าดูจากลักษณะของโมเมนตัมแล้วนะครับผมว่าแบบนี้น่าจะเข้าพอดีหรือเปล่าเข้าพอดีป่ะฮึบฮึบเอ้ยอย่านั่นไงเลยไงพี่เลยมันนิดนึงอ่ะพี่แต่ไม่เป็นไรนะครับเราต้อนง่ายอยู่อันนี้นะครับผม โอเคเรียบร้อยเอ้ยตอนนี้เราได้5ตัวแล้วนะพี่มากินหญ้าอะไรไกลจังนะพี่ต้องโดนสีแดงสักหน่อย ฟาดไปดิเฮ้ยเราต้อนหลายตัวพร้อมกันก็ได้นี่หว่าอย่างเงี้ยมีแกะเหลืออีกไหมเนี่ยเฮ้ยเหลือเอ้ยโอ้โหเหลือตรงนู้นอีกเฮ้ย49วิผมว่าไม่ทันแล้วตัวนู้นเราคงไม่ทันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาตัวที่เราเอาได้ก่อนแล้วกันเฮ้ยเข้าพอดีเป๊ะเลยเยี่ยมเยี่ยมมากโอ้โหมันต้องอย่างนั้นสิครับลูกพี่ครับลูกพี่ผมอ่ะผมเชื่อว่าตัวนี้ต้องสีส้มว่ะสีส้มเอ้ยได้มั้งผมว่าได้แล้วแหละนะครับผมโอเคโอ้โหตัวนี้นี่ต้องสีแดงรัวๆเลยนะฮะคือถ้าเราโอเคตัวนั้นเอ้ายังเหลือตัวนู้นอีกตัวนึงเหรอโอ้โหแบบมันไม่โหลดเมื่อกี้โอ้โหผมว่าอย่างมากนะครับเราได้แค่ตัวนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวเราเล็งดีๆก่อนฟาดไป ฟาดไป เอาพี่วิ่งไปอะไรทางนั้นนะครับน่าโอ้โหพี่ทำผมชีวิตจบปะเนี่ยเดี๋ยวผมเอาตัวเดียวให้เข้าก่อนแล้วกันสีส้มน่าจะโอเคผมว่าน่าจะโอ้โหเข้าขออย่างน้อย ยังไม่ถึงเงื่อนไข อะไรวะเนี่ยนี่ผมว่าผมต้อนแกะได้เยอะมากแล้วนะฮะทำไมมันยังไม่ถึงเงื่อนไขอีกวะเฮ้ยทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยผมว่าผมคาใจว่ะผมว่าผมขออีกรอบได้ป่ะ มารอบนี้ผมเติมน้ำมาแล้วผมนี่เรียกว่าเติมพลังว่ะมาจังหวะนี้เอาจริงแล้วพี่เอาจริงแล้วครับน้องเฮ้ยระยะนี้ผมว่า สีแดงครั้งเดียวน่าจะเพียงพอฟาดไปโอเคมาเราต้อนจากตัวไกลๆมาใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับรอบนี้นะครับผมเชื่อว่ารอบนี้เนี่ยผมต้องทำสำเร็จแน่นอนเอานี้ระยะแดงแน่นอนสีแดงแรงฤทธิ์นี่แน่จะถูกจะแพงนี่ขอแดงไว้ก่อนเลยแล้วกันเราจะไม่รีบนะครับเราต้องพยายามไม่รีบร้อนนะครับคือไอ้ด่านนี้นี่ถ้าเรารีบร้อนในชีวิตเราจบเลยนะโอ้โหแล้วแกะมันเยอะจังเลยอะพี่เมื่อกี้ที่ผมได้ตั้งหลายตัวนะไอ้แมปนี้มันเพิ่มมาหรือเปล่าเนี่ยมาหวดเฮ้ยหันหน้าดีๆนั่นไงกูว่าแล้วไงแม่งเอ้ยมันขึ้นอยู่กับการหันหน้าของเราอะนะครับผมซึ่งเมื่อกี้เหมือนแกะจะเข้าไปแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นการกะระยะของเรานั่นเองฟาดไปปุ้ม อ้าวไม่ไปวะพี่ไม่ไปพี่โดนฟาดนะโอเคสวยสวยเราพยายามต้อนแกะให้มาอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วเราค่อยหวดทีเดียวเลยนะผมโอเคนี่เราโอ๊ยโอ๊ยนี่ไอ้สีแดงไกลไปว่ะโอ๊ยเราพลาดแล้วนะไม่ทันแล้วนะเราไม่มีเวลามานั่งไอ้นี่แล้วนะฮะฮึบฮึบไปนี่เรากดระยะแดงหมดเลยนะเนี่ยเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับผมต้องทำได้เนี่ยคือตอนนี้นะมันมีแกะที่อยู่ใกล้ๆนี่หลายตัวแล้วนะฮะคือเราจะเรียกได้ว่าเผด็จศึกได้ง่ายขึ้นนะครับผมฮึบไปเลยไปเลยโอเคเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะเข้าไปแล้วอีกตัวหนึ่งนะโอเคเยี่ยมเลยครับพี่ตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีนะครับเราเสียเวลาการต้อนจากระยะไกลไปใกล้นี่ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าการกะระยะทักษะการกะระยะของผมเนี่ยนะครับมันแม่นยำนะครับผมเชื่อว่ายังไงผมก็จะต้องผ่านรอบนี้กูต้องได้รางวัลนะเอาเด็นะครับผมเนี่ยเห็นไหมฮะแกะเนี่ยมันเข้าใกล้ค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะแต่ว่า ผมกลัวมันจะต้อนได้ไม่หมดเลยอ๋อโอเคครับผมตอนนี้เราเข้าได้3ตัวแล้วนะไปครับแกะน้อยไปเลยโอเค ระยะนี้นี่ยังเป็นระยะแดงอยู่นะฮะเราต้องเรียกได้ว่าใช้สีแดงให้เป็นประโยชน์นี่แน่ไปอีกตัวหนึ่งโอเคผมว่าเราเริ่มเข้าระยะส้มแล้วนะครับผมเราใช้ส้มเลยแล้วกันนะครับผม เราพยายามอย่าต้อนตัวเดียวซ้ำๆนะฮะเราแบบว่าวนๆไปนะแกะเขาจะได้ไม่โกรธนะครับผมโอเคเข้าไปได้อีกตัวหนึ่งแล้วสวยสวยพี่สวยโอเคนี่สีส้มเฮ้ยผมว่ารอบนี้ทุกอย่างเป็นไปได้นะฮะถ้ามีปาปริก้านะครับผมโอเคเข้าไปอีกตัวนึงไอ้ตัวนี้สีเขียวพอเนี่ยผมเขียวเขียวอีกทีหนึ่งเขียวอีกทีหนึ่งเข้าไปสวยเฮ้ยมันเริ่มโกรธแล้วนะฮะอ้าวแต่พี่สนที่ไหนอะพี่สนที่ไหนฮะจังหวะเนี้ยพี่เน้นให้น้องเข้าเดี๋ยวไอ้กูเดาเร็วๆเหลืออีก1 นาที ฟาดไปสวยเข้าไปแล้วทักษะของผมเนี่ยนะฮะในการต้อนแกะของผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าใช้ได้แน่นอนนะผมซึ่งเฮ้ยเลยป่ะวะนะเอ้ยไม่เลยโอเคสวยระยะนี้นี่สีส้มได้อยู่นะฮะ นะครับผมเราฟาดฟาดไปโอเคเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกน้องเอ้าเฮ้ยมันเป็น skill หมู่เหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้นะฮะเดี๋ยวนะผมเหลืออีก1 นาที 25 วิเฮ้ยผมว่าทันว่ะอันนี้มันน่าจะหมด map แล้วเอ้ยแต่ว่าเราฟาดซ้ำบ่อยแล้วอะเอาไงเดี๋ยววะเนี่ยงั้นผมเอาตัวไกลก่อนเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นการรอ cooldown skill มันใกล้แล้วด้วยฟาดไปเลยเย้ ส่วนอันนี้เนี่ยเอาสีเขียวพอนะฮะสีเขียวโอ้แต่สีเขียวต้องรอ cooldown ว่ะเฮ้ยเหลือเวลาแค่1 นาทีเฮ้ยผมว่าทันนะ3ตัวแค่เนี้ยเอาไปเอ้ยตัวนี้อย่าโดนด้วยดิเฮ้ย ไปเอ้ยแม่งเราต้องฟาดได้อีก2 ครั้งอะครับตอนนี้เราต้องรอ cooldown ยาวๆเลยเดี๋ยวโอ้ยมันมีแกะ มันมีแกะตัวกะไม่ทำไมมันมีตั้ง2ตัวเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมว่าผมดูทั่วแล้วนะฟาดไปโอเคตัวนี้น่าจะไปได้อยู่นะฮะส่วนตัวนี้โอ้โหผมไม่ชัวร์เลยอะตัวนี้มันไกลเกินไปอะเอ้ยเดี๋ยวเราสีแดงเอ้ยสีแดงได้บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันฮะตอนนี้เราฟาดไปก่อนนะฮะตอนนี้เหลือ20กว่าวินะครับผมโอ้ยแล้วมันมีตัวนู้นอีกตัวหนึ่งได้ไงวะเนี่ยผมว่าแกะเขาน่าจะ spawn มาเรื่อยๆนะครับแล้วผมเราไม่สามารถที่จะเอาได้ครบได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง เรียกได้ว่าเอาตัวที่เราเอาได้แล้วกันนะครับผมโอเคตอนนี้เราเข้าไป16ตัวแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เราสีเขียวเลยนะครับเอ้ยมันเริ่มโกรธแล้วว่ะแต่ตอนนี้เอ้ยโฉยสีส้มผมว่าไม่ได้อ่ะมันไกลไปเอ้ยเข้าไหมโอ้ไม่เข้าแต่ว่านะฮะเราต้อนแกะไปแล้ว16ตัวด้วยกันครับผมเราได้รางวัลว่ะรอบเนี้ย เฮ้ยปรบมือว่ะแม่เรียกได้ว่าผมเนี่ยก็มีฝีมือการต้อนแกะที่ใช้ได้เหมือนกันนะเป็นเกมจอมยุทธที่มีอะไรให้เล่นเยอะจนเมื่อกี้นี่ผมลืมไปชั่วขณะเลยนะว่าเฮ้ยอันนี้มันเกมจอมยุทธนะคือในต้นคลิปเนี่ยมึงยังไปหวดกับคนมาอยู่เลยนะฮะแหมท้ายคลิปมาเพลินตรงต้อนแกะนี่แหละนะก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมถ้าชอบเกมนี้นะครับ NewSwordsman กระบี่ยุทธจักรนะครับอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับก็มีให้โหลดทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็กดลิงก์เข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นหน้าโหลดให้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่ง search ให้เสียเวลานะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูนะครับคือกิจกรรมที่ผมเล่นเมื่อกี้เนี่ยจริงๆมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะคือมันมีอีกเยอะมากนะครับให้เราลองไปเล่นกันดูนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมฆ่าเวลาชั้นดีเลยนะครับผมที่สำคัญเกมนี้เนี่ยมันภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับและสายฟรีก็เล่นได้ด้วยก็เอาเป็นว่าลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับอย่างที่บอกนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะไปเลยครับผมสวัสดีครับก็สำหรับ EP นี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเกม NewSwordsman นะครับหรือว่ากระบี่เย้ยยุทธจักรแนะนำให้ลองไปโหลดมาเล่นกันดูนะครับผมซึ่งถ้าใครอยากโหลดลิงก์อยู่ด้านใต้คลิปนี้ละฮะ